หนึ่ง สองสาม มันระเบิด น่าจะมีคนโทรตำรวจ สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับแล้วคลิปนี้คือคลิปแรกและเป็นคลิปพิเศษมากนะครับเพราะว่าทั้งอาทิตย์นี้นะครับเราจะตั้งชื่อว่า nitrogen week
ดีใจลิ้นมาแล้ว
ดีใจ เหตุผลที่เราตั้งชื่อว่า nitrogen week คือ มีใครเห็นทางนี้ไหม ทางนี้คือถัง liquid nitrogen liquid nitrogen ในภาษาไทยแปลว่าอะไรครับตั้ง
ก็ liquid nitrogen นี่แหละครับ
นะ มันแปลว่าไนโตรเจนเหลวใช่ไหม
อ่าใช่แล้วไนโตรเจนแล้ว
ไนโตรเจนเหลวซึ่ง ในทางนี้เราต้องมีทางพิเศษเพราะว่า มันเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวเราอธิบายนิดนึงเรื่องไนโตรเจนเหลวก่อนเราเริ่มเล่นแบบบ้าๆข้างในทางนี้นะครับคือ liquid nitrogen หรือไนโตรเจนเหลวนะครับข้างในน้ำนี้มันเย็นติดลบ200องศานะครับเข้าใจไหมติดลบ200องศาถ้ามันโดนหนังของเรา มันอันตรายมาก
หนังเราจะไหม้
ใช่แต่ถ้ามันอยู่ในอากาศแบบนี้ธรรมดาแบบวันธรรมดามันจะระเหยทันทีฉะนั้นเราต้องระวังมากไม่ใช่ว่ามันแค่เย็นอย่างเดียวแต่ถ้าเราไม่ระวังก็มันจะระเหยแล้วมันจะหมด
ใช่
ที่ผมบอกคือทั้งอาทิตย์นี้ทั้ง7วันเราจะลงคลิปเรื่องไนโตรเจนเหลวนะครับ และวันนี้วันแรกเราจะทำอะไรบ้างครับตั้ง
วันนี้วันแรกเราจะทำเป็นจรวดไนโตรเจนเหลว
โคตรเท่นะครับเดี๋ยวเราต้องใส่ไนโตรเจนเหลวในทางแรกๆนี้และรีบไปที่สวนเพราะว่าเราเล่นที่บ้านไม่ได้มันอันตรายเกินไป
ใช่แล้ว
โอเค
จัดปะ
let's do it คนที่อยากดูด้วยใช่ไหม
เปิดฝาแล้วเทใช่ไหม
เปิดฝาเทเลย
Yeah, she says that I'm a little crazy. Cowboy with the toy.
สิบเราต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเหย
นี่ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่สนามหญ้าผมตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยคือตอนนี้ผมกับเน็ตเพิ่งมาถึงดูนี่ครับ เรากำลังเตรียม
เรารีบเตรียมอยู่นะครับโอเคฉะนั้น วิธีที่เราจะทำจรวดนี้นะครับคือเรามีน้ำแล้วเราจะใส่ไนโตรเจนข้างในนะครับแล้วเอาง่ายคือแค่คว่ำ แล้วถ้าเราทำถูกมันควรจะแบบพุ่งออกเลย แต่ว่ามันเทไนโตรเจนจากทางนี้ในขวดยากฉะนั้นเราต้องใส่ในนี้ก่อน
โอ้
ลอง
โอ้ใจเย็น
ไหม
พร้อมแล้ว
โอเค here we go ใส่ก่อน อาจจะอีก
มาแล้ว
โอเค Here we go พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม อ้าว
เอา
Fail
I'm a little crazy, cowboy with a toy doesn't faze me.
มันหนาวมันหนาวมันหนาว จับไม่ได้ โอเค
ควันเยอะมาก
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเค หนึ่ง สอง สาม ต้องปิดด้วยใช่ไหม
ปิดด้วย
โอ้ มันใจได้ มันไปไหนมันนี่ โอเคใจมากเลย
เมื่อกี้คือแบบจรวดนี้ไปไวมากนี่ผมแบบ มันสุดยอดมากเลยคือแบบโอ้โหเดี๋ยวดูรอบนึงว่ามันจะไกลไปไกลขนาดไหน
ครั้งนี้เราจะลองจับภาพใน slow motion ไม่แน่ใจว่าเราจะจับทันหรือเปล่าแต่เราจะลองดู โอเคโอเคโอเคพร้อมไหมพร้อมพร้อมหนึ่ง สองสาม สาม สาม มันระเบิด น่าจะมีคนโทรตำรวจ
เน็ตเป็นไรป่ะเนี่ย
ให้มือโอเคเลย
โอเคนะมือยังอยู่ครบนะ
โอเคเลยไม่มีปัญหาเลย
โอ้ยตายตาย
โอเคโอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาขวดมันระเบิดเมื่อกี้ คุณเห็นไหมมันไปทางไหน
เดี๋ยวว่านี่
นี่
นู่น
ว้าว โอ้ โอ้ตาย
โอ้มันแหลกเลยอะดูดิ
ใช่มันแตกทั้งหมดเลย
โอ
ว้าว้เอามาเอาขวดใหญ่กว่าไหม
จัดไป
ใหญ่กว่าไหม
ขวดใหญ่เอาไป
ได้เอามา เราจะลองดูกับขวดเล็กแล้วหลังจากนั้นเราจะลองดูขวดใหญ่แต่เริ่มแรกก่อนเนาะ สองสาม โอ้ หนึ่งสองสาม โอ้นิดเดียวเอง
Yeah, in my crew cab 450, take a calico cruise to the old city. Red paint, blue jeans.
ดูสินะครับไนโตรเจน โอ้ยา มันโคตรหนาว โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตาย
ยากครับเป็นน้ำแข็งเลยดูดิ กรอบโอ้มันเย็นโอ้เย็นเย็นมากมันเย็นมาก
แน่นอน
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ดูดิมีน้ำแข็ง
โอ้ ดูขวดที่เราใส่ โชคดีที่มันไม่แตกเลย ขวดเล็กน่าเบื่อจังเดี๋ยวเอาเต็มที่ขวดใหญ่ Let's do it. โอเคพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
Okay, here we go. 1 2 3
เหมือนจรวดเลย
ได้เลย
Yeah, she says that I'm a little crazy. Cowboy with a toy doesn't faze me. Take hold of the wheel. All American feel. So it's foot to the pedal, the pedal to the gas, rubber to the road as I'm taking off fast. Hands up, just scream. All American dream, yeah. All American dream. All American dream.
เป็นยังไงบ้างครับตั้ม
เมื่อกี้เหมือนนึกว่าถ่ายหนังถ่ายหนังแอคชั่นอยู่ปุ้งปัง
ดังไหม
ตื่นเต้นมาก ดูเหงื่อ
โอเค ตอนนี้เราเหลือไนโตรเจนแล้วนิดนึง
แตกเลย
น่าจะไม่พอสำหรับจรวดฉะนั้นเราจะใส่ไนโตรเจนในขวดน้ำปิดฝาแล้วมันจะมีอากาศเยอะจนถึงขวดรับไม่ได้แล้วมันจะระเบิดเลย
โอ้
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เราจะใช้ slow motion ด้วย
จัดไป
โอเคครั้งนี้ผมโคตรตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันระเหยเร็วแล้วแก๊สมันจะระเบิดเร็วมากฉะนั้น ผมจะใส่ฝาแล้ววิ่งวิ่งเลยเพราะว่าไม่อยากให้มันระเบิดตอนที่ผมจับมันจะอันตรายสำหรับมือ Let's do it. โอเค โอ้มันจะระเบิด ได้ได้ <laughs> มันไม่ได้ระเบิดแต่ก็ได้อยู่เนาะ ระเบิดสุดท้าย ผิดหวัง
แต่ก็ดีแล้วนะเพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ไปไกลอย่างน้อยมันแค่ระเบิดแค่ฝานะ
ใช่แต่มันดูเท่เนาะ
ใช่เท่มาก
โอเคฉะนั้นนี่คือจบคลิปแรกสำหรับ Nitrogen Week นะครับ
Yeah.
ถ้าเกิดคุณชอบคุณต้องทำอะไรบ้าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง My Mate Nate
นั่นแหละและเจอกันพรุ่งนี้กับ Nitrogen Week วันที่ 2 นะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ดีใจลิ้นมาแล้ว
ดีใจ
Yeah, in my crew cab 450, take a calico cruise to the old city. Red paint, blue jeans.